ครับพบกับช่างอุดอีกแล้วครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งนายช่างเพิ่น ปาดบ่าวาล์วฝาสูบรถอะไรนายช่าง
TD25
นิสสัน TD25 ว่าซั่น ลูกค้าเพิ่นส่งซ่อมฝาสูบมันแตก เนี่ยนายช่างขั้นตอนการปาดบ่าวาล์วของฝาสูบนิสสัน TD25 บ่าวาล์วมันกี่องศานายช่าง
45องศา
45 องศาครับ ใส่มีด45 องศาปาดเลยพี่น้อง อันนี้ไอดีเห็นปะ
ไอดี
ไอเสียเนี่ย 45ไอเสียก็45วัดให้ได้กี่
45เนี่ย
feeler นายช่าง
20 feeler ก็ได้
วัดให้ได้20 feeler พี่น้อง ใส่น้ำมัน บ่ใส่น้ำมันบ่ได้มันฟิตพี่น้องเราใส่น้ำมันนำ แกนนี่8 มิล
แกน8 มิล
วาล์วแกน8 มิลนะพี่น้องเด้อ เนี่ยวิธีวัด feeler พี่น้องเอา feeler วัดให้มันได้เอาซ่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 าเฮ้ยซ่าซ่าพี่น้องบ่เห็น ให้ได้จาก feeler ก็
20 feeler มันยังบ่ได้
20 feeler ยังบ่ได้ว่าบ่ได้ปาดลงอีกบ่
ปาดลงอีก
นั่น ปาดลงไม่ ตั้งเอาบัดนี้เอาลงทีละหน่อย เอาได้ไปบัดนี้เบิ่ง ครับ ใส่ โอ้มันต้องสอดเขาได้จังซี่เห็นบ่
สอดเขาได้จริง
มักหลวมๆมือมักฟิตๆไป ถ้ามันได้สเปคแล้วเราก็ไล่หมดอีก3ตัวเพราะว่าเราตั้งไว้แล้วแม่นบ่
ไล่มาดีตาม
เราบ่ต้องไปตั้งเขาก็ปาดลงให้มันสุดลงเอาได้เลย ทุกๆฝาก็ดีคล้ายๆกันบ่นายช่าง
มันคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันนี่เนาะ บ่ว่าจะเป็นฝาน้อยฝาใหญ่ฝาเล็กล้อฝาอลูมิเนียม หลักการปาดบ่าก็คล้ายๆกันนะครับจะมีองศา มันย้อนแสงมาเลยมันมืดว่ะมืดว่ะ เอาเบิ่งทางนี้เหรอ เสร็จแล้ว4ตัวของ ID ว่าวมันจะใหญ่เห็นบ่
ไอ้ดีว่าไงเสียว่าน้อย
หูใหญ่หูใหญ่ไอเสียหูน้อย สำหรับฝาซ่อมนี่ก็บ่าที่ใส่ตีก็เป็นบ่าเหล็กหล่อนะ ส่วนลูกค้าผู้ใดมักบ่าแข็งก็ สั่งมาเพราะว่าก็ได้จัดบ่าแข็งให้ ความเร็วเขาตั้งได้แล้วเขาก็ปาดเทิงไอเดียเสียได้ท่อกันเลยแม่นบ่
ต่อกันนะ
ท่อกันหมดเลย จากนั้นเขาก็มาทำการ บดวาล์วเช็ควาล์วอีกที่ว่ามันได้บ่ ครับผม ไปแล้วพี่น้องเอาไม้พี่ให้น้องเบิ่งการปาดบ่าวาล์ว
ไปว่าไป
ตัวอย่างของเอาการปาดบ่าวาล์วของฝาสูบนะครับผมขอบคุณนายช่างเฮนะครับนายช่างเฮบ่ทันอยากออกหน้าออกตามาได้ไหมนี่ พอกันไหมคลิปหน้าครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ